เรื่องฉันไม่ผิด สวัสดีทุกคนเลยนะ สวัสดีทุกคนเลยนะ เนยเธอพูดตามฉันทำไม แล้วไง ใครแคร์เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วไง ฉันไม่ผิด ออฟไลฟออใช่ต่อ
เนยหลงตัวเอง
แล้วเราจะท้ายังไงดี เราต้องไล่เนยออกจากกลุ่ม แต่เราต้องหาหลักฐาน เนยมาแล้ว เล่นเกมสนุกมาก
เล่นเกมสนุกมาก
นี่มันดึกมากเราไปนอนกัน
เออเออ
อะไรล่ะ
มิ้นด่าฉันวงเล็บเปิดในใจอีมิ้นออกจากกลุ่มแน่วงเล็บปิด
ฉันไม่ได้ด่าเธอเลยนะ
ใช่ต่อมินเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ทุกคนต้องเชื่อฉัน
แล้วไหนละหลักฐาน
วงเล็บเปิดในใจลืมสร้างหลักฐานวงเล็บปิด ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานแต่อีมิ้นมันก็ด่าฉัน
จริงเหรอ
อ๋อไม่ใช่นะ
ปกติมิ้นไม่ใช่คนแบบนี้
จริงๆนะ
มินไม่ใช่คนแบบนี้เธอโกหกพวกเรา
ใช่ต่อ
ทุกคนเชื่อเราหน่อยสินิดหน่อยก็ได้อ๋อ
มิ้น เตะ เนย